เอาแล้วพี่น้อง คือศาลออกหมายจับสีกากอบนะคะ คือมีสามข้อหานะคะ หนึ่ง สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบมาตราหนึ่งสี่เจ็ดนะคะ สอง ร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงิน คือสาม รับของโจรนะคะพี่น้องคะ รับของโจร แม่นไผเป็นโจรล่ะพี่น้อง บาดนี้รับของโจรน่ะ เออ มี คือมีทั้งหมดสามข้อหาพี่น้อง คือตำรวจเขาไปอ่านหมายที่บ้านสีกากอบเลยพี่น้อง ขี่รถไปหาสีกากอบฮอดบ้านเลย แล้วก็ไปอ่านหมายจับอยู่หน้าบ้านสีกากอบเลยพี่น้องคะ เขาไม่ให้คุณนักข่าวเข้าไปนะคะพี่น้องคะ ให้เข้าไปเฉพาะตำรวจพี่น้อง ห้ามให้นักข่าวเข้าไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หังว่าเป็นจั่งซั้นแต่บัดนี้ โอ้ย เออ พี่น้อง บัดนี้เนาะ เมื่อกี้หนูเบิ่งรายการโหนกระแสเนาะ เบิ่งฟัง เบิ่งพี่หนุ่มกรรชัยบอกเนาะว่า คือเลาก็ไปถามเขาเนาะว่า คือทำไมถึงทำแบบนี้ เราไปถามกากอบเนี่ย คือทำไมถึงไปทำแบบนี้ เขาบอกว่า เขามีความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ อยากจะมีเงิน อยากจะมีทองว่าซั่นว่า อ้าว นี่ติเหตุผลน่ะ เหตุผลแบบนี้บ่กอบ คือคนเราทุกคนเกิดมานะคะทุกคน อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีเงิน อยากมีทอง อยากสุขสบายทุกคน แต่คุณก็ต้องไปทำงานนะคะน้อง อยากร่ำ อยากรวย อยากมีเงินมีทอง น้องต้องรู้จักทำงาน คืองานมีเยอะแยะมากมายก่ายกอง คุณไม่ใช่คุณจะไปเอาพระเป็นผัวคุณ แล้วก็ไปเอาเงินจากพระ เอามาซื้อรถซื้อบ้าน เห็นบ่บัดนี้มันเป็นจั่งใด คือจุดจบในการทำสิ่งไม่ดีก็คือติดคุก คุณไม่สามารถหนีคุกได้นะคะ เช่นเป็นโจรจั่งซี้ เป็นโจรก็บ่ดี คือคำว่าโจรมันก็ไม่ดีอยู่แล้วพี่น้อง มันก็ต้องติดคุก คือการเอาผัวเป็นพระเนี่ย คือเขาห้าม ห้ามเอาผัวเป็นพระ เพิ่นห้าม เห็นบ่บัดนี้ คือจุดจบ คือหนูก็ต้องไปอยู่ในคุก มันไม่คุ้มกันนะคะ อยากร่ำ อยากรวย อยากมีเงิน อยากมีทอง อยากมีบ้าน มีรถ น้องต้องไปทำงานหาเงินนะคะ มันบ่แม่นไปหาผัวอยู่ในวัดเด้อน้องเด้อ ให้คิดใหม่เฮ็ดใหม่เด้อบัดนี้เด้อกอบเด้อ บ่โดนตำรวจจับแล้วบัดนี้ ไปอยู่ในคุกบ่บัดนี้พี่น้อง เห็นบ่ คือมันจบเลย จบอนาคตอันสดใสของเรานะคะ คือเราทุกคนคือในโลกใบนี้อยากร่ำอยากรวยทุกคนแหละ แต่ไม่ใช่ไปทำผิด คือในสิ่งที่เขาก็ไม่ทำกัน เช่นเอาพระเป็นผัวเนี่ย อันพระคือกัน พระคุณอยู่ในศีลในธรรมคุณจะมาเอาเมียเป็นไม่ได้ ห้ามเอาเมียพระนะ พระเขาห้ามมีเมียแต่คุณก็ยังเป็นเอา คุณก็มาเอาเมีย มันไม่ถูกต้องนะคะ คุณบวชเป็นพระแล้ว คุณต้องละกิเลส ห้ามมีเมียบัดเนี่ย อันนี้เด้อฝากไว้เด้อพระพระทั้งหลายเด้อ ห้ามเอาเมีย คือถ้าคุณอยากมีเมีย ให้คุณลาสิกขาก่อน แล้วคุณถึงมีเมีย อย่าทำแบบนี้ มันไม่ดีนะคะ คือทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมเสีย เข้าใจบ่ คือคุณพระทั้งหลายแหละ ห้ามเฮ็ดจั่งซี้อีกเด้อ ให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย อย่าให้หนู โอ้ นั่งเบิ่งข่าวอีกเด้อบัดนี้เด้อ โอเค จบข่าวส่ำนี้ล่ะ